ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละครหนึ่งในขวัญใจของใครหลายคนครับ กับตัวของ Kakashi Hatake ครับ และในครั้งนี้มาในส่วนตัวร่างภาคสงครามโลกนินจาครับ กับตัวของร่าง Double Sharingan ซูซาโนโอ Perfect Form ที่ได้มาจากเพื่อนรักอย่างตัวของโอบิโตะนั่นเองครับ ในครั้งนี้คาคาชิได้มีการ re-kit ขึ้นเป็น 8 ดาวครับ หลังจากหายจากเกมไปเกือบ 2 ปี ในครั้งนี้ตัวของ Limit Break เวล15 และ skill set ใหม่จะมีความสามารถอะไรและยังไงบ้าง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่ ulti 8 ดาวกันก่อนครับ กับตัวของคามุย Lightning Blade Void ตัวของ ulti นี้เมื่อคุณทำการกดใช้งาน จะทำการปาดาวกระจายคามุย สร้างความเสียหายในทิศทางด้านหน้าของตัวละคร จากนั้นตัวของ Susanoo Perfect Form ครับ จะใช้ตัวของคามุย Lightning พุ่งสร้างความเสียหายในทิศทางเดียวกัน จากนั้นทำการระเบิดสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง รัศมีแบบ1 map เต็มๆ แต่ไม่ได้เป็น Full Area ulti นี้สามารถใช้ในกรณีของการพุ่งข้ามห้อง หรือว่าข้ามสิ่งปลูกสร้างระยะไกลได้ครับ หรือแม้กระทั่งใช้ในกรณีของการพุ่งเข้าบ้านเพื่อจบ Final Room ได้เช่นกันครับ สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้ครับ เมื่อคุณใช้ ulti นี้ในการกันบ้าน ทำการติดสถานะใบ้แล้วก็ช็อต เอฟเฟกต์ระดับ Large ลด Evasion Rate ตัวละครที่โดน เอฟเฟกต์ระดับ Large เช่นกัน เพิ่ม buff ATK แล้วก็ buff Evasion Rate ให้กับทั้งตนเอง และเพื่อนร่วมทีม เอฟเฟกต์ระดับ Large เพิ่มเอฟเฟกต์การตีปกติติดสถานะใบ้ให้กับทุกสกิลครับ เอฟเฟกต์ระดับ Large และเพิ่ม buff Defense ระดับ Large เช่นกันครับ ทำการ Recover CP จำนวนมหาศาลหนึ่งครั้งหลังจากที่คุณกดใช้งาน ulti เสร็จ และเพิ่ม buff Defense CP เอฟเฟกต์ระดับ Large ครับผม ตัวของ ulti นี้จะสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งาน แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับตัวละครที่ติดสถานะช็อตกับลด EVA อยู่ ตัวของ ulti นี้ครับจะเพิ่ม damage ธาตุสีม่วง 10 หน่วยทุก1เลเวล สูงสุดที่เลเวล 15 ครับคือ 150 หน่วย เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge buff ATK และ buff Defense ระดับ Huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้นั่นเองครับ เพิ่มเอฟเฟกต์การต้าน knockback 100%ให้กับตัวของคาคาชิที่เลเวล 8 จะไม่โดนล้ม กระเด็น โดนผลักหรือว่าโดนขัดสกิลได้ครับ เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 15 ผล Defense CP จาก Huge จะกลายเป็น Huge Plus ครับ และตัวของ Evasion Rate จาก Huge จะกลายเป็น Huge Plus มีผลทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมเช่นกันครับ ในส่วนตัว EX Effect ครับ เมื่อคุณทำการเก็บเกรด ulti เต็มและทำการกดใช้งาน Damage ulti จะเพิ่มขึ้น 30% ได้ buff ตายเกิด แล้วก็ทำการ Recover CP หลังจากที่คุณเกิดขึ้นมาใหม่ ทำการติดใบ้ ติดช็อต แล้วก็ลด Evasion Rate ทะลุอมตะ แล้วก็กันสถานะได้ครับผม นานตามเลเวล ulti นั่นเอง ต่อมาเป็นสกิล Limit Break ครับกับตัวของ Kamui Lightning Blade Twin Lightning Shiver ตัวของสกิลนี้เมื่อคุณทำการกดใช้งานครับ ตัวของคาคาชิจะพุ่งไปในทิศทางด้านหน้า จากนั้นทำการกระโดดถอยหลังครับและสร้างความเสียหายรัศมีวงกว้าง ตัวของสกิลนี้สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้ครับเมื่อคุณใช้ในการกันบ้านทำการติดช็อตระดับ Large ลด Evasion Rate ระดับ Medium และลดต้านท่าสายเล้งสีแดง Annihilation สีม่วง Manipulate สีน้ำตาลครับเอฟเฟกระดับ Medium ทำการตัด buff ตัวละครและเพิ่มเอฟเฟกการตีปกติติดสถานะช็อตให้กับทุกสกิลครับเอฟเฟกระดับ Medium เพิ่ม buff Evasion Rate ระดับ Large ได้อมตะขณะกดใช้งาน ทำการ Recover CP และแสดงตำแหน่งกับดักรอบๆรัศมี damage ของตัว Animation Skill ในตอนที่กระโดดลงพื้นครับ สกิลนี้จะสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้นครับเมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งาน และสกิลนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับตัวละครที่ติดสถานะช็อตและลด Evasion Rate อยู่ เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล8ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge Medium จะกลายเป็น Large ครับทำการ Recover HP มากยิ่งขึ้น เพิ่ม Boost Gauge ระดับ Small และเพิ่ม buff ความแม่นยำระดับ Medium ครับ ตัวของคาคาชิจะได้รับ damage ลดลง 30% เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล15 ผล boost gauge จากที่ได้แค่คาคาชิครับ จะกลายเป็นว่าทั้งทีมจะได้เหมือนกันทั้งหมด พร้อมกับลด damage ที่ตัวละครได้รับลงจาก 30% จะกลายเป็น 40% ในส่วนของตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก1 cooldown จาก 8 จะเหลือ 5 วินาที ลดอมตะ 4 วิ ลดเวลา buff ลด damage ตัวละคร 5 วินาที สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเหลืองบวก 10%ครับ เพิ่มต้านใบ ช็อต มึน slow พิษ มืดบอด และ overtime ครับ เอฟเฟกระดับ small เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก 2 ลดอมตะได้ 15 วิ และสร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเหลือง จาก 10%จะกลายเป็น 30%และเมื่อคุณทำการ Limit Break บวก 3 ลดอมตะจาก 4 วิจะกลายเป็น 6 วิ ลดการสถานะ 75 จะกลายเป็น 25 วิ ลดเวลา buff ลด damage ตัวละครจาก 5 วิจะกลายเป็น 10 วิครับ และ buff Evasion Rate ระดับ Huge ที่เลเวล 8 จะกลายเป็น Huge Plus ที่ Limit Break บวก 3 ในส่วนตัว Effect Save ชีวิตครับ เมื่อตัวของคาคาชิมี HP ต่ำกว่า 50%จะทำการ Recover CP 50%ทันทีครับ ได้ buff Defense ระดับ Huge ได้รับ buff อมตะ ทำการล้าง buff Recover CP จำนวนมหาศาล ได้รับ buff ลบล้าง damage ชั่วขณะ และ buff Defense ระดับ Huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้ครับ เอฟเฟกนี้มีผล 1 ครั้งต่อ 1 เกมครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกบ้าน กันบ้าน เล่นกิจกรรม หรือว่าตีบอส สกิล4ดาวสกิลสุดท้ายครับกับตัวของ Wind Style Great Explosive Flame เมื่อคุณทำการกดใช้งานสกิลจะทำการใช้คาถาไฟในทิศทางด้านหน้าของตัวละคร สามารถรวบศัตรูในพื้นที่เล็กๆได้ครับ จากนั้นระเบิดสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และสกิลนี้สามารถปลดกับดักได้รอบๆรัศมี damage ของตัวแอนิเมชันสกิล สามารถลด CP ได้ครับเมื่อคุณใช้สกิลนี้ในการกันบ้าน ทำการติด Overtime ระดับ Small ลด ATK Defense ระดับ Medium ลดอมตะ 4 วิ กันสถานะ 10 วิ ลดเวลา buff ลด damage ตัวละคร 5 วิครับ เพิ่ม buff Critical ระดับ Large ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีม เพิ่ม buff Defense ระดับ Large เพิ่ม Movement Speed ระดับ Small ได้อมตะขณะกดใช้งาน ได้รับ buff กันสถานะ ทำการ Recover CP สกิลนี้จะสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อคุณมี buff Evasion Rate อยู่ขณะกดใช้งาน และสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับตัวละครที่ติดสถานะช็อตและลด EVA อยู่ เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge Medium จะกลายเป็น Large ครับ และ Small จะกลายเป็น Medium เพิ่มเวลา buff กันสถานะ ทำการ Recover CP มากยิ่งขึ้น buff Defense ระดับ Huge ไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้ ทำการลดต้านช็อตตัวละครที่โดน เอฟเฟกต์ระดับ Medium ครับ และลด cooldown สกิล 1 วินาที เอฟเฟกต์ระดับ Small ส่วนตัวต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างประทับใจมากๆกับตัวของการ re-kit คาคาชิในครั้งนี้นะครับผม เหมือนกับตัวของอิทาจิครับ ตัวของอิทาจิเนี่ยเซตเก่าทำมาได้ดีมากแล้ว และแค่ต้องการตัวของ buff ที่ดีขึ้นกับ ulti ที่มันใช้งานได้ดีขึ้นครับจากตัวของเซตใหม่ ซึ่งตัวเกมก็ตอบโจทย์ในตรงจุดนั้นทำให้ตัวของอิทาจิมันสมบูรณ์ในตัวของมันเอง แล้วก็ทำออกมาได้ดีครับผมพอมาเป็นตัวของคาคาชิเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยังไม่ถึงกับว่าสมบูรณ์ แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับผมเทียบกับตัวของเซตก่อน เป็นสิ่งที่ของเดิมยังคงไว้และของใหม่ทำให้ดีขึ้นครับตัวของ ulti เนี่ยก็จะคล้ายๆอันเดิมเลย ก็คือเป็นตัวของซูซาโนโอที่ใช้พุ่งนะครับผมตัวของคาคาชิเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti เน้นพุ่งมาตั้งแต่ตัวของ 5 ดาว V2 แล้วก็มาเป็น 7 ดาว V1 ก็พุ่งครับแล้วก็ 8 ดาวตัวนี้เองก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆครับผมดูกันก่อนนะ อย่างแรกคือตัวของ ulti สามารถเพิ่ม buff ตายเกิดได้จากการเก็บเกรดเต็ม เพราะงั้นคาคาชิเนี่ยการ save ชีวิตจะค่อนข้างต่ำมาก เพราะว่าตัวเองไม่มี buff อมตะ แต่คุณต้องกด ulti ค่อนข้างบ่อยนะครับผม ทีนี้สิ่งที่มันชดเชยคือตัวของ Limit Break มีการเพิ่ม boost เกรดให้นะครับทำให้คุณเนี่ยพยายามเร่งเกรด ulti ให้เต็มนะครับเพื่อที่จะให้มี buff ตายเกิดอยู่ตลอดนะครับซึ่งคิดว่าตัวของ buff ตายเกิดกับ cooldown ulti น่าจะพอดีกันหรืออาจจะมากกว่านิดนึงทำให้คุณสามารถเล่นได้สบายขึ้นนะที่คุณต้องระวังก็มีแค่ตัวละครพวก ulti ตัดตายเกิดนะครับ แต่ว่าที่จริงมันมีจุดชดเชยตรงนั้นหลายอย่างมากเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับผม 2คือก็คือมีการแจก Evasion Rate Heal Plus ทั้งทีมนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เอามาไว้ใช้กับตัวของการเล่นกิจกรรมเป็นหลักเลย เพราะว่าตัวของการเล่นกิจกรรมเนี่ยคาคาชิต้อง ulti บ่อยครับผม เพราะงั้นพอมัน ulti มันก็เลยแจก EVA Heal ทั้งทีมได้ครับผม ตรงนี้ก็คือสุดยอดนะ2ก็คือมีการต้าน knockback ครับผมอ่ะ3สิเนาะการต้าน knockback อันนี้ค่อนข้างน่าตกใจครับที่ไม่คิดว่ามันจะเอามาให้คาคาชิอะนะคาคาชิครับเมื่อกด ulti ที่เวล8นะครับจะไม่โดนขัดสกิลไม่ล้มแล้วก็ไม่กระเด็นออกสกิลได้ 100%นะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดสถานะอะไร แล้วก็มีการแจกเอฟเฟกต์การติดใบให้กับตัวของสกิลนะครับผมอ่ะ ต่อมาเป็นในส่วนตัวสกิล Limit Break ตัวนี้ก็คือก็อย่างที่คาดไว้ครับว่ามันเป็นตัวละคร DPS สีฟ้าก็คงจะเป็น EVA Heal Plus นะครับซึ่งก็เหมือน อินดรานะครับก็คือแจก EVA ได้ EVA Heal Plus ที่บวก 3 ของตัวเองนะครับผมแล้วก็มีการ save การตายครับ อันนี้ดีมากครับ เหมือนอินดาเป๊ะเลย ก็คือเลือดต่ำที่ 50%ครับ ไม่เหมือนตัวสีแดงนะครับที่ต้อง 20%ตัวสีม่วงก็ 20%ครับ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างบางกว่าสีแดงมากๆนะครับผม เอาจริงๆสีฟ้าบางกว่าแดงมากเลยนะครับ แล้วก็ดีที่มันให้มาที่ 50%ก็คือถ้าคาคาชิเลือดต่ำกว่า 50%ปุ๊บ ตัวเองจะได้การ save ทันทีครับ ได้ลบล้าง damage ด้วยครับผมกันชั่วขณะหนึ่งนะครับ แล้วก็กู้ HP CP คือเช่นคุณ CP หมดหลอดละ คุณแบบว่า buff defense โดนลบหมดเลย แล้วเลือดคุณต่ำกว่า 50%จู่ๆเลือดคุณอาจจะเด้งเต็มหลอดเลยครับ แล้วก็ CP คืนให้ครึ่งหนึ่งนะครับทำให้คุณสามารถกด ulti ได้ ตัวของ ulti ที่ดีคือตัวของ buff ตายเกิดเนี่ยพอกดปุ๊บนะครับ มันได้การกู้คืน CP ด้วย ถ้าเกิดคุณตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ ผมยกตัวอย่างเช่นเดอะลาสครับเดอะลาสเนี่ยมันได้ buff หลังจากที่ ulti เสร็จใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไร ถ้า CP หมดก็คือจบ แต่คาคาชิครับเพื่อเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยได้ CP คืนด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ต่อมาคือในส่วนของตัวสกิล4ดาว อันนี้ผมบอกเลยว่าผมนับถือนะครับที่มันกล้าทำนะเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะเล่นระยะใกล้หมดเลย แล้วไม่กล้าทำระยะไกลนะครับผม แต่ดีที่มันทำครับผม แล้วก็เป็น Awake Skill ด้วย สามารถใช้คู่กับสกิลตัด EVA อย่างโต 20 หรือว่าใช้สกิลตัดอมตะได้ เกะลาดเกะVS เกนนะครับผมพวกเกะ20 ปี สกิลระยะไกลที่ตัดอมตะได้ดีเนี่ยเหมาะกับสกิลนี้มากครับ เอามาทำเป็น Damage Area คู่ ผมแนะนำนะ ถ้าให้ดีเนี่ยไม่โต 20 ปีก็เกะลาดครับ คือใช้ได้ดีมากครับผมในการรวบศัตรูแล้วก็ทำ Damage Area สกิลนี้ครับผมลดต้านช็อตได้ไม่ต้องเอาเลยเลย เอาแค่มันลดต้านช็อตได้ คอนเซปต์ของตัวคาคาชิ Double Sharingan ครับก็คือการเพิ่ม buff แล้วก็การลบ buff นะครับผม ตัวของเซตก่อนนะต้องบอกว่าเป็นเซตตั้งแต่ 5 ดาวยุคเริ่มต้นนะครับ ช่วง 5 ดาว V2 นะครับผม ถ้าคาคาชิมี buff เยอะเวลากด ulti ตัวมันจะ damage แรงขึ้นครับ แต่ว่า buff จะหายหมด พอมาเป็นในส่วนตัวเซตก่อนหน้าเซต7ดาว V1 ครับ คอนเซปต์ของตัวมันก็คือ ตัวของสกิลครับ มันจะมีการแจกเอฟเฟกต์ debuff ครับผม ที่มันบอกว่า เพิ่มการตีปกติติดสถานะใบ้นะครับผม ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตีปกตินะ มันหมายความว่าทุกสกิลของคุณสามารถติดใบ้ได้ครับ หรือถ้าเกิดว่าเพิ่มการตีปกติติดสถานะช็อตติด overtime นั่นหมายความว่าสกิลคุณจะติดช็อตได้ติด overtime ได้ครับ และมันแจกให้เอฟเฟกต์ตีปกติเพราะว่าอะไร เพราะ auto attack มันเป็นตัวของ normal skill ที่ถ้าเกิดตีปกติมีผลสกิลอื่นจะนับว่ามีผลหมด ถ้ามันบอกว่าเพิ่มการติดสถานะช็อตให้กับสกิลคาคาชิ นั่นหมายความว่าสกิลคาคาชิทั้งหมดจะติดช็อตได้ครับ แต่ ulti ติดไม่ได้ แล้วก็ตีปกติไม่มีผลครับผม แต่ถ้าเกิดมันบอกว่าเพิ่มการติดใบ้ให้กับ ulti แต่ว่าสกิลไม่มีผลนะหมายความว่าถ้าคุณกด ulti ที่ ulti มันไม่ได้มีการติดใบ้ เช่น ulti คาคาชิติดช็อตใช่ไหม แล้วคุณบอกว่าเพิ่มเอฟเฟกต์การติดใบ้ให้ ulti ulti จะสามารถติดใบ้ได้ครับ แต่ว่าไม่มีผลกับสกิลอื่น แล้วก็ไม่มีผลกับการตีปกติ เพราะงั้นตัวของเอฟเฟกต์คาคาชิหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ย มันมีตัวละครที่เหมือนกันอยู่ ก็คือเพิ่มการตีปกติ มันเลยให้เป็น normal effect ครับผม เพื่อที่จะส่งผลกับทุกสกิล เดี๋ยวผมจะใช้งานเคสให้ดูครับผม ตรงนี้มีผลเหมือนกันทั้งตัวของอันเก่าแล้วก็ของใหม่นะครับผม เพราะงั้นก็คือถ้าเกิดแบบว่าคนคิดว่า เอ้ย คาคาชิเอฟเฟกมันจะทำงานยังไง มันดีไหม ผมบอกเลยว่ามันดีมาก เพราะว่ามันมีเคสกรณีตัวอย่างที่เคยทำมาได้ดีมากเลย ก็คือตัวของเกะวานาลิงร่างคุณพ่อ ตัวของ 7 ดาวล่าสุดของตัวเกะนะครับผม มันมีการแจกเอฟเฟกการติดช็อตได้ แล้วสกิล Limit Break ของเกะวานาลิงสามารถลดต้านช็อตได้ ผลคืออะไรครับ เกะกดสกิล แจก buff ช็อตนะครับ แล้วก็กด Limit Break ลดต้านช็อตและติดช็อตในสกิลเดียวเลย นั่นคือเอฟเฟกที่เจ๋งมากครับ แล้วมันเจ๋งเพราะอะไร ในครั้งนี้ครับคาคาชิสกิล4ดาวอันใหม่เนี่ย มันลดต้านช็อตได้ Limit Break เพิ่มเอฟเฟกการติดช็อต นั่นหมายความว่าคาคาชิถ้าเกิดเจอศัตรูสามารถที่จะกดสกิลติดช็อตและลดต้านช็อตในสกิลเดียวกันได้เลย ก็คือกะว่าติดช็อต 100%นะครับผม แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเว้ย มันมีการติดใบ้จากเอฟเฟกต์ buff ulti มีการติด overtime จากสกิลที่มันให้มาอยู่แล้ว ซึ่งคุณดูนะครับ ตัวของสกิลอันนี้ทำไมผมถึงบอกว่าเมื่อก่อนมันดีมาก เพราะสกิลคาคาชิมันเป็นระยะใกล้หมดเลย มังกรมันก็ดูแบบช้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องพุ่งไปหา เพราะงั้น ตัวของคาคาชิเนี่ยที่มันสามารถแจก buff ได้ แจก ulti ulti แจกติดใบ้ Limit Break แจกติดช็อตใช่ไหม แล้วก็มารวมกับตัวของสกิลอันนี้ระยะไกล นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องเดินไปหาศัตรู ศัตรูจะติดช็อตติดใบ้จากสกิลระยะไกลได้เลย คุณดูนะครับ ulti นะครับ แจก buff ติดใบ้ นะครับ ไปดู อ้าว แย่จัง ไม่โดนแฮะ มอนมันตายง่ายเกินไปอ่ะ ผมขอแก้ตัวใหม่นะ ulti เพิ่มติดใบ้นะครับ สกิลนี้เพิ่มติดช็อตครับ สกิลนี้เพิ่มติด overtime ครับ ทีนี้ไป เกตติดใบครับผม แล้วก็ติด overtime อยู่เห็นปะซึ่ง skill 3 ดาว ย้ำว่า skill 3 ดาวตั้งแต่ตอนคาคาชิเข้าเกมนะครับ ไม่มีการติดใบกับติด overtime แล้วผมสามารถติดใบกับ overtime ใส่กับตัวของเกต final ได้ ดูนะ ติด overtime ครับ พอดีเมื่อกี้เกตมันมีต้านสถานะในตัวนิดนึงอะนะ อ๋อ buff น่าจะหมด มันเป็น buff จาก ulti ผมขอโทษ buff หมดไปแล้ว ครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผม เพราะงั้นคุณลองคิดตามนะครับว่าตัวของคาคาชิเนี่ยในตอนเนี้ยมันเหมือนกับเกะวานาลิงเลยครับ เกะวานาลิงนะครับสามารถที่จะเพิ่มการลดต้านช็อตนะครับแล้วก็ทำการติดช็อตใน skill เดียวกันได้ครับผม เพราะงั้นตัวของคาคาชิเองก็เหมือนกัน skill 4ดาวอันใหม่ครับคุณกด Limit Break ไปก่อนนะ กด Limit Break ปุ๊บคุณกด skill 4ดาวครับในตัวของอย่างเช่น คุณจะข้ามห้องใช่ปะคุณเจอยันอยู่ข้างหน้าคุณละ skill 4ดาวเนี่ยมันลดเกราะทำ damage ใน skill เดียวกัน ลดเกราะระดับ large เลยครับผมแล้วก็โอเค คุณกด Limit Break แจกการติดช็อตปุ๊บนะครับหรือคุณอาจจะกด ulti ด้วยก็ได้ อยากแจกการติดใบไปด้วยครับคุณกด ulti เพื่อเอาการ save อะไรเงี้ยเอาต้าน knockback ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วคุณก็กด skill 4ดาวใส่ศัตรูครับผมศัตรูเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆตัวครับ skill 4ดาวมันขัด skill ในจังหวะแรกได้อยู่แล้ว คุณเล่นประตูฮาชิรามะมา คุณเล่น skill 4ดาวมาดาระเล่นอินดาเล่นอะไรเงี้ยครับผมส่วนใหญ่ตัวละครที่ skill เป็นการขัด skill นะครับผมแบบเป็นแอนิเมชันใหญ่อย่างเงี้ยมันจะสามารถทำให้ศัตรูล้มหรือว่ากระเด็นได้ในรอบแรก เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรา skill ใส่ยังไงเปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูเนี่ยจะล้มหรือกระเด็นเนี่ยมีอยู่แล้วครับผมจะเรียกศัตรูออกมาเพิ่มไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่า 1 เราติดช็อตได้ 2 ลดต้านช็อตได้ครับผมถ้าเกิดเรากด ulti เรามีการติดใบแจกไปด้วยครับก็คือไม่ใช่แค่ skill นี้นะ Limit Break skill อีกอันหนึ่งที่คุณจะใส่แล้วก็ skill 4ดาวทุก skill ของคาคาชิครับถ้าเกิดคุณกดแจก buff เมื่อไหร่ปุ๊บทุก skill จะได้ buff เหมือนกันหมดจาก skill ที่ติดใบไม่ได้มันจะติดใบได้ครับจาก skill ที่ติด overtime ไม่ได้มันก็ติดได้จาก skill ที่ไม่มีการติดช็อตมันก็ติดช็อตได้เหมือนกัน และที่สำคัญคือคาคาชิ ulti Delete Evasion Rate นะครับผมมันลด EVA คิวนะครับผมรวมไปถึงลด EVA ติดทะลุเอฟเฟกด้วยจากการเก็บเกรดเต็มหรือก็คือถ้าเกิดคุณกด ulti พุ่งเข้าบ้านบ้านในการันตีว่าโดนติด Delete Evasion Rate แน่นอนทำให้คุณสามารถติด Debuff Effect ได้ 100% ครับแล้วก็ในช่วง 15 วิเนี่ยคุณมีต้าน Knockback ใช่ปะคุณกด Limit Break ตัดอมตะก่อนคุณกด skill ไฟรวบศัตรูพยายาม skill พยายาม skill ครับแล้วก็ฆ่าศัตรูนะครับซึ่งมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากในการเล่นผมเลยตกใจที่เฮ้ยมันไม่ใช่เหมือนคาวากิมันไม่เหมือนตัวของคุชินะและมันก็ไม่เหมือนตัวของเดดาระที่ทำมาแค่เป็นตัวละครกิจกรรม แต่ถึงคาคาชิครับจะ re-kit ใน All Out ตัวมันกลับเป็น Main DPS ปกติเลย ไม่ต่างจากตัวบุกบ้านที่ re-kit ในตัวของ Round Up หรือว่าการตีบอส ซึ่งโดยปกติตัวตีบอสอย่างอิทาจิกับตัวของ All Out อย่างคาคาชิเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นตัวละครที่สามารถบุกบ้านได้โดยสมบูรณ์ ถูกต้องไหมมันเป็นแค่ตัวละครเล่นกิจกรรม ในการทำเวลาทำ damage หรือเคลียร์อีเวนต์แต่กลายเป็นว่าเกมไม่ได้ทอดทิ้งคาคาชิครับ เกมทำให้คาคาชิสามารถเล่นได้ในการบุกบ้าน แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวละคร DPS ตามปกติ และมันไม่มีการ save กันตายที่สูงนะครับ กด ulti มาเนี่ยคือคุณสามารถตายคา ulti ได้นะ คือคุณอย่าลืมว่าคุณไม่มี buff อมตะนะครับ ไม่มีลบล้าง damage คุณมีแค่ evasion rate กับต้าน knockback นะครับ แล้วเกรดเต็มคุณได้ buff ตายเกิด ถ้าคุณเจอ ulti ตัดตายเกิดสวนมาก็น็อกได้นะครับผม ถ้าเจอ ulti ทะลุอมตะมาก็น็อกได้นะครับผม เพราะงั้นคุณต้องระวังในการเล่นคาคาชิอย่างมาก แต่ คาคาชิครับเป็นตัวละครที่บาง แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเปิดได้ก่อน คุณไม่พลาดแล้วคุณ skill สวนได้นะครับ คุณจะเป็นฝ่ายชนะ เป็นตัวละครที่ ตายง่ายมาก แล้วก็โดนสวนง่ายมาก แต่รับประกันว่าถ้าคุณสามารถเปิดได้ก่อน หรือสวนได้ คุณแทบจะเป็นคนที่ชนะ 100%เลย เพราะมันตัด buff หนักมาก มันติด debuff หนักมากครับ เป็นตัวละครที่ใส่ debuff ได้หนักมากสุดๆเลยในตอนนี้นะครับของตัวเกม แล้วก็ผล Delete Evasion Rate น่าจะเป็นรองแค่ตัวของโต 20 ปี ถ้าเกิดว่าคุณเอาโต 20 ปี มาใส่ Follow ให้กับตัวของสกิล Awake 4 ดาวนะครับ แล้วคุณก็ใส่สกิล Limit Break อันเก่าไปด้วยเป็น Awake Skill คุณจะมี Follow โต 20 ปีออก 2 อัน Delete EVA ตัด buff ได้รัวๆ คาคาชิจะกลายเป็นตัวละครที่ติด debuff ดีที่สุดในเกมณตอนนี้ และเป็นตัวละครที่ตัด buff ได้ดีที่สุดในตอนนี้ด้วยนะครับผม ลองเพียงแค่โต 20 ปีตัวเดียว เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับ แต่ย้ำว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวละคร DPS ตามปกตินะครับ มันสามารถมีตัวละครมาทดแทนหรือเปลี่ยนได้ในอนาคตแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสุ่มมาเล่นเพื่อความชอบและความสนุกสุ่มได้เลยครับ ส่วนเรื่องการลง rank ไถโกคุนิน ผมคิดว่า rank 2,000 ต้นๆอ่ะเล่นได้ครับ แต่ถามว่าขึ้นโกคุนินได้ไหมผมไม่รับประกันแล้วกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันการ save ชื่อต่ำมาก ไม่มี buff อมตะหลังกดใช้งาน เพราะว่าอมตะในยุคเนี่ยหลังจากกด ulti เสร็จอ่ะค่อนข้างสำคัญกว่า buff ตายเกิด เพราะว่าไม่งั้นคุณจะโดนขาด skill แต่สิ่งที่มันให้มาก็คือตัวของการต้าน knockback เพราะงั้นก็เลยคิดว่าถ้าคุณทำต้านสถานะมาดี คุณไม่โดนขาด skill ยังไงคุณก็แทบจะสามารถ skill สวนได้แล้วก็ชนะได้เกือบ 100%เลยครับผม แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือการใช้งานแล้วก็วัดดวงด้วยนะ <laughs> ว่าคุณจะตายหรือว่าจะโดนติดสถานะก่อนนะครับผม เพราะงั้นถ้าคุณทำ ATK ได้เยอะทำต้านสถานะได้ดีคาคาชิเป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาค่อนข้างเรียกได้ว่าทำมาได้เก่งเลยในฐานะของ DPS นะครับผม ประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคุณในการสุ่มคาคาชิ Double Sharingan 8 ดาวเซตนี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า แล้วก็ live stream ถัดไป ซึ่งว่าจะใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย